ลูกของพวกเราจะต้องเติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุขแน่ๆเลยค่ะคุณ อะไรนะ เรื่องนี้เป็นไปไม่เด็ดขาดเลย ลูกชายของผมประพฤติตัวดีขนาดนั้นทำไมถึงได้ถูกโรงเรียนบังคับให้โทษถึงตายล่ะ เออเออ ไม่นะ ไม่ ว่าแต่ว่าที่นี่มันที่ไหนกันนะ เอออาจารย์มิ่นเมียน จะเป็นไปได้ยังไงกัน อาจารย์มิ่นเมียนอายุเพียงแค่ยี่สิบปีเองนะ อาจารย์มิ่นเมียนคะ คุณหมอครับทำไมจู่ๆไข้ถึงได้สูงขึ้นขนาดนี้กันล่ะครับนี่ น่าจะเป็นอาการไข้แล้วก็อาการชักที่เกิดขึ้นหลังจากอาการตกใจนะครับ ถ้ายังไงก็มาทำให้ร่างกายเย็นลงก่อนแล้วก็สังเกตอาการกันต่อไปนะครับ ฉันลืมไปได้ยังไง ว่าหวานหวานเป็นแค่เด็ก เธอคงจะกลัวมาก วันนี้ก็ต้องเหนื่อยคุณแล้วนะครับ ถ้ายังไงวันนี้คุณกลับไปก่อนเถอะ ถ้าหากมีอะไรผมจะโทรหาคุณทันที ได้ครับคุณซู พ่อขอโทษนะหวานหวานที่พ่อไม่ได้ปกป้องลูกเลยนะ หวานหวานในที่สุดลูกก็ตื่นแล้ว ที่นี่คือ พ่อคะ พ่อคะกอดหน่อยนะ ไม่ต้องกลัวนะหวานหวานพ่ออยู่ที่นี่แล้วนะ หวานหวานกลัวว่าถ้าหากว่าพ่อตายไป ไม่หรอกนะ พ่อจะคอยดูหวานหวานเติบโตช้าๆ และพ่อจะต้องมีชีวิตที่ยืนยาว ดีไหม ถึงแม้ว่าจะเป็นความฝัน แต่ว่าในความฝันนั้น เหมือนกับความเป็นจริงเลย เป็นไปได้ไหมว่าชีวิตของพ่อก็คือ เออ ความจริงแล้วหวานหวานไม่เป็นไรแล้วล่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอก วันนี้หวานหวานฝัน ความฝันนั้นมีเรื่องมากมายเกิดขึ้น แล้วก็มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ความฝันมักจะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงนะ พ่อคะ หนูฝันว่าอาจารย์เมี่ยนเมี่ยนตายแล้ว แต่อาจารย์เมี่ยนเมี่ยนเป็นครูที่ดีมาก หนูไม่อยากให้เธอต้องตายเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพวกเราไปหาอาจารย์เมี่ยนเมี่ยนดีไหมล่ะลูก อืม แล้วก็เอาของขวัญไปให้ด้วยนะ